ไปฝึกพูดจากไหนอะ
พูดเอง
แม่พูดเก่งไหม
คือ โอ้แม่ฉันเป็นแม่ค้าจ้ะ เธออย่าให้ฉันด่านะเธอจะเอาเลเวลไหนท้ายตลาดแบบหนึ่งกลางตลาดแบบหนึ่งหน้าตลาดแบบหนึ่ง
เพราะฉันเกิดในตลาด
และลูกเถ้าแก่ในตึกก็แบบนึงค่ะมาพูดเก่งเนี่ยตอนโตแล้วคนนั้นเขาบอกว่าฟังวิทยุพี่ปองเราต้องมน
อ๋อ
หลังจากนั้นอ่ะคือไอ้เนี่ยคือสิ่งที่เราสะสมมาตั้งแต่เราเด็กเลยวิทยุจากวิทยุเสร็จเราทีนี้เราก็เลยแบบพอสมายเรดิโอเขาแบบเขาเปลี่ยนมือเราก็เลยออกมาเป็นฟรีแลนซ์เราก็ทำวิทยุไปเรื่อยเลยวันละ3 คลื่นน้อง
วิ่งไป
แบงคอกโพสต์เนี่ยสัมภาษณ์เราเขาเรียกเราว่า Golden Tongue ลิ้นทองคำ เราจัด3คลื่นเนี่ยเราได้เงินเดือนเยอะมาก เราขับรถไป3คลื่นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น7 วัน 7 คืนไม่เคยเที่ยวไม่เคยไปไหนไม่มีวันหยุดไม่สนใจไม่เดินห้างไม่อะไรทั้งสิ้น
เริ่มต้นจากหนังสือพิมพ์ต่อด้วยการทำทีวีและมาวิทยุชอบอันไหนที่สุด
ใช่ วิทยุ
อ๋อก็คือชอบการพูดโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าอะไรมากมาย
เพราะแบบ อย่ามายุ่งกับฉันไม่ชอบแต่งหน้าทำผมไม่ชอบแต่งตัว